สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Delivery From the Pain นะครับ วันนี้เราก็มาถึงในส่วนของ part ที่ 13 กันแล้วนะ เราก็ ไปลุยกันเลย โอ้ยไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยสบายเลยเว้ย เดี๋ยวนะ รู้สึกกูจะเตรียมข้าวของยังไม่เสร็จนะ ไปทำการ เตรียม เครื่องไม้เครื่องมือ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอาแม่งหยิบเกิน ไปไหนก่อนดีวันนี้ backup ไปแล้ว พี่แนะนำว่าให้ไปสำรวจหาไอ้นี่ก่อนจะดีกว่า ไอ้เขาเรียกอะไรนะปาร์กอะ เราจะได้ไอ้นี่ด้วย เอานี่ไงหาไอ้นี่ก่อน มันจะได้ทำให้เนื้อเรื่องไม่ยืดจนเกินไป อันนี้เราคุยจะได้รู้ว่า มันก็ทำให้เรารู้ว่าไอ้คอลินเนี่ยมันเป็นคนปิ้นป้อนคารอนตอแหลมาก เห็นไหม นี่ก็จะวางแผนกันในการไปทางเหนือ แต่อันนี้สังเกตมันจะมีกระแสไฟฟ้าวิ่งอยู่เราต้องไปทำลายไอ้ backup power plant ใช่ แม่งโคตรแสบ ซึ่งเราก็สามารถ trade gunpowder กับตัวนี้ได้นะ เดี๋ยวมันจะมีแต่ว่าถามว่าถ้าเล่นแบบไม่มี AirDrop อะยังไงมัน เอ้าทำไมกูไม่ใส่กระสุนละ นี่ใส่ซะยืดยาดเนี่ยหนูเอ้ย การสำรวจบ้านก่อนเผื่อมีของกินถ้าไม่มีของกินก็เดี๋ยวไป ไอ้นั่นนมาดได้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ เฮ้ยโอ้โหมันยืนอย่างนี้แล้วกูตียังไงวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยมันยืนดักหน้า ไอ้แซ่ เดี๋ยว กูรู้เดี๋ยวมึงต้องหันกลับมา เห็นไหมบอกแล้ว กูพูดไม่เคยผิด มึงก็เหยื่อรายแรกของเรา อ้าว นี่กูใช้ปังตอน ไม้กระบองวะเนาะ งงกับตัวเองเหมือนกันใช้อะไรอยู่วะ ไหว มามึงเนี่ยลายที่สอง ปักเข้าไปเต็มหน้าแข้ง ฟาดดังเด้งหักหมด โอ้โห ของให้เยอะดีเหมือนกันนะเนี่ย มา ตามกูมา เอามา ล็อกไว้เรียบร้อยเสร็จโกร ตีดังยุบ ตีดังยุบทุบดังหัก ฟาดซะหน้าหงายกันเลยทีเดียว ยิ้ว โอ้โห คอนกรีตเอามาดิ ฝากของไว้นี่ก่อน สับหัวแบะ ตีหน้าหัก บอกตามบ้านนี้ปกติมันจะไม่มีคอนกรีตนี่ไงมีกระสุนให้สักทีแม่ ไอ้บางบ้านนี่โคตรเก่าเจ๊งเฮงซวย <laughs> ไม่มีหาอะไรเลย กวนตีนมากเดี๋ยวฝากของไว้นี่ก่อน เฮ้ยอีกกูไม่ได้จะฝากเว้ยกูจะฝากของนี่เฉยๆมา เอาเป็นเดี๋ยวนะขาเล็กว่ะ พกไปให้หมดทีเดียว เดี๋ยวค่อยวิ่งกลับมาเอาได้ ถ้าจำไม่ผิดกลับบ้านไปคอลินมันก็จะขอแยกทางกับเราแหละทีเนี้ย เพราะพอโดนจับได้แล้วไงว่า กินฟอนกับล่อนตอแหล เดี๋ยวเข้าไปนี่ไงเห็นไหม มัน บอกหาอะไรก็ไม่เชื่อแล้วโกหกใช่ไหม เดี๋ยวว่าจะ มันก็จะไปคุยกับดร.ดุ๊กเกี่ยวกับแผนการ ระเบิด Backup Power Plant นะ นี่เราก็ไปต่อ อยู่มันก็จะชอบแอบมาปล้นของของเราอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนะ กว่าจะได้กระสุนมาไม่เห็นบางทีไปบางบ้านนะโคตรกวนตีนเลย <laughs> ถ้าใครตามดูพี่จะเห็นนะ บางทีแม่งโคตรหัวร้อนนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่ไปด้วยนี่หว่า เดี๋ยวนะ ถูกแหละ ว่าตอนนี้ได้เนื้อหนูมาส่วนใหญ่ถ้าเป็นในพวก ไอ้พวกอะไรหมาดๆเงี้ยมันจะให้เป็นเนื้อกระต่ายมาไงเราก็มารวมกันเนื้อหนูก็จะเอ้ยแต่เดี๋ยวนะ กูยังไม่ได้ไอ้นี่นี่หว่าชิบหายแหละ ต่อให้มีเนื้อกระต่ายก็ทำไม่ได้นี่หว่าลืม สวยแล้วกูเดี๋ยว ยังไม่ได้ทำไอ้นี่นี่หว่าคุกกิ้ง เหี้ยมาเสียเที่ยวเลยเดี๋ยว คอนกรีตไม่พอต้องกลับไปก่อน ลืมไปสนิทเลย มาเสียเที่ยวเลยกูนี่ ตอนแรกว่าจะมาทำเป็นซุปไง ลืมไปว่ายังไม่ได้ทำ cooking stove level 2นี่มาเสียเที่ยวไหมเนี่ย สวยชิปโป้งเลยทีเดียว เดี๋ยวต้องกลับมาเอานี่ก่อนเดี๋ยว <laughs> สวยชิป ให้เราว่าจะเอาแบบเอาเนื้อกระต่ายกับเนื้อหนูมารวมกันมันจะเป็นไอ้ซุปอย่างดีไงมันจะทำให้แบบ ช่วยแบบลดความหิวไปได้เยอะ พลาดเลยกู ถ้ากูเอาไอ้นี่มาทำไมวะเนี่ย กุญแจผี กุญแจผีถูกตำแหน่งแล้ว เพราะว่ามันจะใช้จากอันข้างหน้าก่อนเดี๋ยว หรือว่ากูกลับไปนอนก่อนดีวะเนี่ย กลับนอนก่อนดีวะสรุป เอ้ยจริงๆน่า search ก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับแต่ไม่เป็นไร กลับมานอนก่อนก็ได้ ตายนอนเดี๋ยวมีเวลากี่นาทีวะ ยัง62 qualify นอนสักงีบ เดี๋ยวนะมันนอนได้กี่ชั่วโมงวะ4 5 6 7นอนได้2รอบ บอกเดี๋ยวนี้ต้องนอน2จังหวะแหละนอนจังหวะเดียวเอาไม่อยู่แล้ว บางทีก็เอาไม่อยู่เหมือนกันแม่ เนี่ยเรียบร้อยเห็นไหม บอกเมื่อก่อนนอนแค่จังหวะเดียว <laughs> บอกเดี๋ยวนี้จังหวะเดียวเอาไม่อยู่แล้วกู อันนี้ เล่นกูซะต้องนอน2จังหวะกันเลยเดียวอย่างเงี้ยคือกลางคืนนอนสบายแล้วเพราะอะไรมันตีไปแล้วมันจะไม่ตีซ้ำนะถ้าเราไม่ออกไปเซฟใหม่แล้วกลับมาเล่นใหม่ไม่งั้นมันจะตีซ้ำ ต้มน้ำต่อไม่งั้นเดี๋ยวพอดีพี่ยังไม่ได้ทำตัวไอ้นี้ แต่เนี่ยสบายแหละทีนี้เรียนรู้อะไรก็ได้แหละเพราะว่า มันขาดคอนกรีตอีกเท่าไหร่วะเนี่ย อ่านไปให้หมดเดี๋ยวเวลานู่นเนี่ยหนังสือไปขายได้ เตรียมไม่นี่ทำไว้ก่อนก็ดี ไปคุกเรียบร้อยทำอะไรได้บ้างวะกูตอนนี้เดี๋ยว อ้าว Simple Gearbox ได้แต่ยังต้องทำ cooking ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเรียนในพวกเทคนั่นไม่ได้ ไอ้นี่จริงๆทำก็ดีนะแต่ว่าตอนนี้ของยังไม่พออาจจะต้องไอ้นี่ไปก่อน วายเท่าไหร่วะเนี่ยไม่ได้ใช้วาย ไอ้นี่ก็ควรทำนะเพราะว่าทำให้เราไอ้นี่เร็ว ขึ้นเดี๋ยวนะ ทำอะไรก่อนได้โอ้ยคอนกรีตแม่งทั้งนั้นเลยนี่หว่าชิบหายแล้วกู นี่ทำลูกซองแล้วขาดไอ้นี่เดี๋ยว ส่วนใหญ่ไม่ใช่คอนกรีตดีบอกของที่มันใช้ steel จะใช้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวนะ รั้วไม่ต้องทำเดี๋ยวรอให้มันใกล้พังซ่อมทีเดียว มันเรียนรู้อะไรก่อนก็ได้ เตียงก่อนก็ได้ เพราะว่าพี่อัพ reading เด็กเต็มไปแล้วสบายแล้ว โอเคที่เหลือก็ พักผ่อนนอนกายามั้งเนี่ย เอาเฮ้ยแล้วกูกดอาหารกลับไปทำไมวันนี้ไอชิบหายเดี๋ยว เว้ย เดี๋ยวก็ต้องออกไปหากินล่าเริงแจ่มใสแล้วกู เดี๋ยวนะ นอนสักห้า เห็นไหมถ้าเราโดนตีไปแล้วมันดีตรงนี้แหละถึงบอกว่าให้กลับมานอนบ้านก่อนมันจะช่วยลดการบ้านพังได้ เยอะมากๆเอ๊ะกูลืมอะไรเปล่าวะ เดี๋ยว บางทีถ้าเราเล่นเงี้ย ถ้าเราจะออกจากเกมต้องกลับเข้าออกแล้วเข้ากลับเข้ามาหนึ่งรอบนะเพราะไม่งั้นบางทีมันจะไม่ save ให้เราเพราะว่ามันจะ save ทุกครั้งที่เรากลับมาบ้านไง มันจะ save เพราะถ้าเราออกไปเลยเงี้ยบางทีเรากลับมาเล่นต่อเงี้ยเราไม่ได้กลับเข้ามาเงี้ย มันจะคาไว้ตรงที่เรากลับมาครั้งแรกอะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องรู้การ save เกมนี้มันจะแปลกอย่าง เดี๋ยวนะกูจะทำอะไรต่อวะ ต้องไปคุยกับดร.ดึกก่อนวันถ้าพี่จำไม่ผิด เดี๋ยวอยู่ไหนวะ ไม่รู้นะมาคุยยังถึงบอกว่าให้มาเซ็นทรัลปาร์ก่อนนะเพราะว่ามันจะมีการ ทำนู่นทำนี่บ่อยอะไรเงี้ย ไม่รู้ดร.ดุกมันมายังวะเนี่ย เพราะไอ้คอลินโลมันไปคุยไม่มายังไม่มานะ โอเคก็ออกไปก่อน เราก็ไปทำหาเหี่ยวอะไรไปก่อนตอนนี้แก้ขัดไปก่อน ตอนนี้อยากได้คอนกรีตอย่างแรงมากบอกตรงๆจะได้ทำเตาและอัปเกรดไอ้นี่ได้ไง เฮียยอดโฮเทลอีกกู โอ้ยเกาหัวเลยกู <laughs> ให้มาแต่ละอันปวดตับเลย โอ้โหไอ้เชี่ยอยู่คู่กันแม่งเป็นแพ็กเกจเลย มันอยู่ตัวเดียวก็เฮียแล้วสักอยู่เป็นแพ็กเกจ แล้วกูจะจัดการมันยังไงวะต้องใส่ต้องลากมาซ้ำทีละตัวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวรู้เรื่อง โอ้ยเฮียแม่งตัวหนาๆมันเลยนี่วะ เดี๋ยว อันนี้มันไว้ใจไม่ค่อยได้หูดีอีตัวนี้อีตัวนี้บางๆหูดีเกิน เดินหูดีเกินมึงก็โดนก่อนเลยอะ เดี๋ยวนะโอ้โหแม่งเหี้ย ตัวนี้ต้องใช้ปืนยิงนะ ไม่ยิงยิงไม่ค่อยเข้าด้วยอ้าวเฮ้ยเหี้ย ผีกลับใจแซด ปังเห็นไหม ใช้ปืนยิงอะ เกือบขิด เนี่ยโอ้โหนี่แม่งลากกูล่อเดินมาไกลเลยเสียเลย ไม่ทันแหละ ต้องรอมันเข้ามามุมใหม่เดี๋ยว มา ดีมากอีโน กูจะสับให้หัวแบะใช่ เห็นเลือดแค่เนี้ยสับแม่งบางทีไม่ตายด้วยนะถ้าใช้อาวุธเบาๆ เพราะว่า จริงๆแม่งใส่เสื้อเกราะมันควรจะกันกระสุนไม่ใช่เหรอวะ นี่ห่าเสือกกันเสือกไม่กันลูกปืนแต่กันพวกการโจมตีแม่งแบบระยะประชิดเฉยเลย แปลกไปนะ โอ้โหแม่งมันให้ของกูมาแต่ละอย่าง ปวดตับกันเลยทีเดียว สังเกตถ้ายิงด้วยกระสุนอะแรงแต่ถ้าจริงๆอะถ้าพูดกันตามความเป็นจริงอะมันใส่เกราะกันกระสุนยิงกระสุนมันจะไม่เข้าใช่ไหมล่ะ ต้องรอมันเดินกลับเดี๋ยว แล้วแบบคันนี้สักเดินสักไกลเลยไปชิบหาย มา มา รู้สึกมีมุมกระถางต้นไม้บังอีกชิบหาย เล่นกูลำบากเลย มึงทำให้กูลำบากนี่ เฮ้ยโอ้ของมีค่าอันนี้ เอาไว้แลกของดีๆได้นะชื่ออะไรวะโอ้ พี่ไม่ค่อยเจอนะของชิ้นนี้เนี่ยเพิ่งเจอเหมือนกัน เล่นเพราะว่าอย่างที่พี่บอกเล่นแต่ละรอบเงี้ยกลับมาแต่ละทีไม่เหมือนกันนะถ้าแบบเราได้ของไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็อาจจะยังไม่กลับไป save บ้านก็ได้นะสำหรับคนที่เล่นอะไรเงี้ย แต่นี้พี่เล่นแบบวิ่งยาวเลยไงไม่ได้ เขาเรียกเล่นแบบวัดดวงเลยเนี่ย แต่ถ้าบางคนแบบได้ของไม่พอใจก็ ไม่ต้อง save กลับเข้าบ้านนะก็โหลดเล่นใหม่ก็ได้มันก็จะได้ของไม่ซ้ำกันนะแต่ละรอบ มันมี random เนี่ยตีแม่งยัง random เลย บางทีตีแรงตีเบา เอาอะไรกันมันไม่ได้จริงเกมนี้ ถ้าใครเล่นจะเห็นนะแบบจริงๆอะไปบ้านมันจะให้กระสุนใช่ป่ะอย่างเมื่อกี้เห็นมากระสุนเพียบเลยนะ ปกติพี่เล่นตอนยังไม่ได้อัดอะ กระสุนเพียบจริงแต่พอแม่งมาเล่นให้น้องดูไปครับไอ้เหี้ยกระสุนไม่มีโคตรกวนตีนเลย จังไรมาก เนี่ยบอกเล่นกันแบบวัดดวง วัดดวงจริงเกมนี้แม่งแบบ สุดๆอะ โอ้โหแม่งแอลกอฮอล์อันเดียว โคตรเชี่ยเลยนะ มันจะเหี้ยอะไรขนาดนี้ แอลกอฮอล์จริง ถ้าตอนหลังๆเราเรียนทำแอลกอฮอล์มันก็มีใช้เหลือเฟืออยู่แล้วนะ ใช้ข้าวทำนะ กูขอสับกระบาลสักทีเดียว สุดๆไปเลย อุ้ยเหี้ย สัตว์ อีผีกลับใจ <laughs> เอากูอีกแล้ว เล่นกูเหนื่อยเลยชิบหาย เอาไอ้ห่าแม่ง กวนตีนไหมเนี่ย จะล็อกไปฆ่าอีกมุมแม่งไม่ทันแล้ว เอามึงทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกูไปล่อข้างบนก่อน นี่ห่า กวนตีนใช่ไหม เอา กูรู้เดี๋ยวมึงต้องหันกลับมา อ้าวนี่ห่าแม่งกว่าจะหันกลับโคตรไกลเลยเดี๋ยว เนี่ยบางทีเกมมันกวนส้นตีนประมาณนี้ สับหัวหลุดเลยมึง จริงไอ้ตัวนี้ถ้าเราไม่มีไม่ต้องเข้าไปเอาของก็ปล่อยมันได้นะตัวนี้มันไม่ค่อยกลัวเราเท่าไหร่ เอาแล้วนี่อะไรเนี่ย ปากเรียบร้อย ฝากของไว้ตรงนี้แหละ บอกนโยบายฝากบ้านไว้กับตำรวจแม่งฝากกูฝากไว้ตรงห้องนี้แหละ อีผีบ้ามันอยู่ตรงไหนแล้ววะเดี๋ยวกูดูก่อนโอ้โหมันยังเดินอยู่ตรงนี้เลยชิบหาย งั้นมึงก็เดินไปต่อ กูไม่ว่ากัน เนี่ยส่วนใหญ่บางทีตอนบางทีพี่เล่นนะแม่งล็อกพิษไม่มีก็มี เกมแม่งบางทีกวนตีน โอ้โหของเหี้ยเต็มเลยเว้ย ดีนะแม่งไม่ได้ยิน โอ้โหมันจะให้ยาอะไรกูนักหนาวะเนี่ยเดี๋ยว เชี่ย ให้เยอะเกิน เอายาฝากไว้นี่ เดี๋ยวเราไปดูเปิดตู้นี้ดิยาหยิบได้ เดี๋ยวนะ อ้าวอ๋อมีอาวุธนี่ว่ะ เดี๋ยวนะฝากอะไรได้บ้างวะเนี่ย งั้นกลับไปก่อนเดี๋ยว บอกบางตัวถ้ามันไม่อยู่ในเส้นทางที่เราต้องเดินเราก็ไม่จำเป็นต้องฆ่านะ หนึ่งประหยัดทรัพยากรด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อสงสัยเดี๋ยววันนี้ต้องเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนละมั้ง แป๊บเดียวแม่งไวเหมือนกันนะเล่นๆแป๊บๆ20 นาทีกว่าพี่จะใช้แบบอัดหนึ่งครั้งหนึ่งไม่น่าเกิน30เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องแปลงไฟล์ มือถือพี่แบบตอนนี้ไม่ได้ใหญ่มากอะไรมากมายเดี๋ยว ขอเบรกไว้ก่อนฮะเดี๋ยวแม่งต้มเกินไม่คุ้ม โอ้ยเดี๋ยวนอนกลับมานอนก่อนสักรอบดีไหมเนี่ย เดี๋ยวนี่ก่อน dismantle ก่อน เฮ้ยกับพลาดเฮียมือกับลั่น ลั่นนี่งานงอกถ้าไปลั่นบาเซียสังเกตอันนี้นะเห็นไหมมัน dismantle ได้นะ ถ้าดีดได้พาชิ้นเดียวนี่ร้องจากเลยนะ เดี๋ยวเอากระสุนไปด้วยเพราะว่าเมื่อกี้พี่ใช้ยิงไปบ้างนะ เดี๋ยวนะเอา เดี๋ยวนอนก่อนสักรอบ สองรอบเดี๋ยวนะ3 4 5นอนได้ นอนอีกที บอกจังหวะนี้กูต้องนอนสองจังหวะกันแล้วเนี่ย เห็นไหมนี่เดี๋ยวนี้เกมมันฉลาด แรกๆแม่งนอนจังหวะเดียวเดี๋ยวนี้แม่งกูต้องนอนสองจังหวะ โอ้ประสาทจะกินเดี๋ยว บอกประสาทจะกินสันนิบาตจะแดกกันเลยทีเดียว ไปเดี๋ยวอันนี้ก็สุนไว้อย่างงี้เดี๋ยว กูปิดเครื่องต้มน้ำไปยังวะปิดแล้วนะโอเค ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำเพราะว่าถามว่าทำไมพี่ต้องทำไอ้ cooking stove เพราะว่าทำ cooking stove มันจะเป็นทางไปต่อให้เราเรียนไอ้เทคนี้ได้ เนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ทำอาหารด้วยแต่ว่าเห็นไหม chemistry มันต้องใช้เลเวล2นี่ไง ซึ่งมันจะมีผลต่อการทำหลายตัวบางตัวที่ยังไม่ปลดล็อกก็เพราะว่าพี่ยังไม่มีนี่แหละ เดี๋ยวนะกูเรียนอะไรไปก่อนหรือว่ากูทำของอะไรได้บ้างว่ายัง cooking stove ขาดอีก3มีอะไรที่ใช้ไม่เกี่ยวกันบ้างวะ เดี๋ยวนะ Simple Gearbox มันก็ใช้คอนกรีตอีกกำ จริงอัพกระเป๋าก็ได้แล้วนะเดี๋ยวนะ แต่ก่อนอัพกระเป๋ากูทำไอ้นี่ก่อนดีกว่านี่ก่อน อันนี้มันทำให้เราปลูกพืชได้นะไอ้ cooking house เนี่ย ใช่ โอ้ยเยี่ยแม่งแดกยางโคตรเยอะเลย อู้ยแดกจุกกับมึงเนี่ย อ้าวอ๋อยังทำไอ้นี่ไม่ได้นี่หว่าเพราะว่า ยิ่งทำไอ้เนี่ยพี่แนะนำว่าเวลาก่อนจะปลูกให้อัพไอ้นี่ให้เต็มติด skill นะ chemistry อยู่ ต้องจะติดลง cooking stove อะไร มาเราก็เรียนอะไรไปก่อนระหว่างนี้ อย่างใดๆก็เรียนไป ปากเข้ามาหนึ่งดอก มาเรียนทำคันธนูคันธนูก็ ดีนะมันเป็นแต่ว่า ลูกธนูโคตรแพงเลยบอกเลย เดี๋ยวนะ เวลานอนไม่เท่าไหร่เดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อน หนังสือกูหมดแล้ว หาวิธีคลายเครียดให้ตัวเองก่อน วิธีลดความเงี่ยง เนี่ยสังเกตถ้าโดนซอมบี้ตีไปแล้วอะเรานอนไม่เป็นไรแหละแต่ถ้ามันยังไม่ตีต้องนั่งลุ้นไง บ้านจะพังจะแหกไหมอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยว โอ้จริงแม่งนอนก็เหลืออยู่ วันนี้ก็เอาประมาณเท่านี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับ เกม Delivery from the Pain นะครับในส่วนของ part ที่ 13 นะครับเป็นไงครับก็ เราบ้านเราก็พัฒนาไปเรื่อยนะ สำหรับใครที่เล่นเกมนี้ไม่ผ่านก็สามารถมาดูพี่ได้นะพี่ก็จะสอนเทคนิคการเล่นเกมนี้ให้ก็จะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะยาวอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ